เก่งมากนะครับเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกมาส่งเสียงให้น้องหน่อยได้ไหมฮะ แล้วน่ารักด้วยนะครับทุกครั้งที่มาที่ชลบุรีก็จะเจอน้อง นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องอยากเจอผมไหมนะครับหรือว่าจริงๆอาจจะเป็นอยากเจอเหรอเฮ้ยได้เจอแล้ว ขอจับมือพี่เพชรหน่อยได้ไหมครับ นี่ อยากจับด้วยอยากจับมือเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อยากจับทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็ไม่สบตาด้วยนะครับอยากจับอะไรครับอยากจับอะไรฮะ อ๋อมีไม้เซ็นด้วยเหรอครับ ได้ครับเมื่อกี้เราเซ็นฝั่งนู้นไปแล้วใช่ไหมฮะ อ่าเราเดินมาเซ็นฝั่งนี้ด้วยนะครับ ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้ dead air นะครับร้อง Happy Birthday ร่วมกันวนๆไปเรื่อยๆนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy เอาเลยครับนอกเหนือจากเซ็นเริ่มเอาลูกเอาหลานมาให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อ่าน้องเอาน้องเพชร น้องเพชรลุกมาเลยเหรอครับโอ้ระดับน้องเพชรนี่ไม่ต้องลุกมาแล้วครับ เดี๋ยวได้ครับน้องน้องเพชรได้พี่เจาะเลือดเซ็นไหมฮะหรือว่าไง ได้ครับปากกานะครับ เฮ้ยปากกานี่ไม่สวย ปากกานี่ไม่สวยใครมีปากกาเมจิกอันใหญ่บ้างครับนี่ นี่ มันมีสองด้านใช่ไหมครับหมายถึงนิสัยผมนะครับหรือว่ายังไงอ๋อ ได้ครับ อันนี้คือมือถือน้องเพชรป่ะครับ น้องเพชรเก้าขวบนะครับ พี่แจก ไอโฟน นะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้คือลูกค้าของ Slim Up ใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่โดนไปกี่คอร์สแล้วเนี่ย เงียบนะครับขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามานะครับ ความรู้สึกเหมือนเรามีตู้กระจกคั่นกันนะครับคือเห็นละแต่ว่าพูดอะไรกันไม่ได้นะครับ <coughs> อะไรนะฮะ หนึ่งคอร์สใช่ไหมครับเรียนมวยไทยหรือว่าไง ฟันดาบโอ้ไม่ห้ามกันด้วยนะครับไม่เบรกผมด้วยนะครับ รู้ไหมครับว่า Slim Up นี่นวัตกรรมเยอะแยะมากนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีเสียงตอบรับอะไรทั้งสิ้น ด้านบนสวัสดีนะครับ ด้านบนสบายดีไหมครับ ไม่สบายก็คงไม่มาดูนะครับ ยังไหวกันอยู่นะครับด้านบน ไม่มีใครไปเดินซื้อของช้อปปิ้งอะไรกันเลยเหรอครับ ไม่มีไม่มีนี่คือไม่มีของที่จะซื้อหรือไม่มีเงินที่จะซื้อฮะ ไม่มีเงินนะครับ no money นะครับ ดูฟรีเอาของที่ระลึกกลับบ้านนะครับนี่คือสโลแกนการดูอีเวนต์มหรสพของคนไทยนะครับตบมือให้กันได้ไหมฮะ น่ารักมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราร้องเพลงกันต่อเลยไหมครับ เอ๊ะเพลงอะไรว่าต่อไปโอเค